Food waste is a problem that is worldwide. It's everywhere. We've been paying for food for the past sixty years, like it's what a game. So we're producing so much food now that a third of the food that we produce is never eaten. It means it's go to the trash at the moment. It means also that we're using our land, we're using water, we're using transportation for nothing. It's damaging impact for the planet. Not rely, the food waste is directly responsible for eight percent of the greenhouse gas emission that causes climate change. At eight percent is four times the area industry. It is crazy.
อนาคตของโลกจะมั่นคง โปรดร่วมรณรงค์ปัญหาขยะอาหารนะครับ สวัสดีครับ ผมนายกฤชพล จันทรประทักษ์ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ สาขาธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ตครับ ผมเป็นผู้ริเริ่มโครงการ Food Waste Market Link บน Facebook Group Platform ที่มีชื่อว่า Rosemary อาหารดีราคาประหยัด โดยโครงการของเรามีวัตถุประสงค์ถึง สาม ข้อกันเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ หนึ่ง เราจัดทำโครงการ Rosemary อาหารดีราคาประหยัดนี้ มาเพื่อช่วยลดปัญหาขยะอาหาร ปริมาณขยะอาหารที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในจังหวัดภูเก็ต เราจำเป็นต้องลดปริมาณขยะอาหาร เพื่อไม่ให้เกิดมลพิษ และเกิดปัญหาภาวะโลกร้อนตามมา ดังนั้นแล้ว ปริมาณขยะอาหารในจังหวัดภูเก็ต เราเห็นความสำคัญจึงจำเป็นจะเข้าไปช่วยลดปริมาณขยะอาหารตรงนั้น โดยการใช้แพลตฟอร์มในการซื้อขาย เพื่อนำอาหารพวกนั้นมาซื้อและขายในราคาที่ถูกกว่าอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเอาไปทำลายครับ ข้อที่ สอง เพิ่มโอกาสทางการขาย เพิ่มช่องทางทางการขาย ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดภูเก็ตนะครับ อีกทั้งจะทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดภูเก็ตนะครับ สามารถบริหารจัดการขยะอาหารหรืออาหารที่เหลืออยู่ภายในร้านได้เป็นอย่างดีทำให้ไม่เกิดเป็นขยะอาหารขึ้นมานะครับ ข้อที่ สาม เพื่อเป็นศูนย์รวมซื้อขายอาหารดีราคาประหยัด หรืออาหารราคาถูกในจังหวัดภูเก็ตอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะรวมทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจากทุกที่ในจังหวัดภูเก็ต มารวมกันอยู่ในศูนย์กลางแพลตฟอร์มของเรา เพื่อซื้ออาหารดีราคาถูกถูกสุดๆไปเลยครับ ทั้งนี้ Rosemary อาหารดีราคาประหยัดของเรา มีสมาชิกกลุ่มมากถึง ห้าร้อย คน ในเวลาเรียลไทม์นี้เรายังมีสมาชิกกลุ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัด การเจริญเติบโตของ Facebook Group หรือกลุ่ม Rosemary อาหารดีราคาประหยัดของเรา เติบโตไปได้ด้วยดีอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นแล้วเราอยากจะชวนทั้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อขายเข้ามาซื้อขายผ่าน Rosemary อาหารดีราคาประหยัด Rosemary อาหารดีราคาประหยัดยังติดในหน้า สอง ของ Google อันดับต้นๆของ Google เลยนะครับ ด้วยการทำ เอส อี โอ จาก Google Keyword ในการใช้ Keyword ในคำว่า อยากซื้ออยากขายภูเก็ต เราอยู่ในหน้า สอง ของ Google อันดับต้นๆเลยนะครับ ผมขอฝาก Rosemary อาหารดีราคาประหยัด ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของการขายอาหารดีราคาประหยัด อาหารราคาถูก อาหารคุณภาพดี อาหารเหลือ ไว้ให้ทุกคนได้พิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บทสัมภาษณ์พิเศษผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ Rosemary
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ขายของย่างอยู่ค่ะ เข้าร่วมค่ะ ก็มีน้องนักศึกษามาค่ะ เข้ามาที่ร้านเข้ามาแนะนำให้รู้จักค่ะ ก็ใช้แล้วค่ะ ก็ของที่ว่าขายไม่ได้ก็ขายดีค่ะ แต่ละวันก็ขายหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนมันก็มีเหลือนะคะ ตั้งแต่ได้เข้าโครงการนี้ก็ไม่เหลือเลยอะค่ะ โรสแมรี่อาหารดีราคาประหยัดค่ะ
เข้าร่วมโครงการ Rosemary อาหารดีราคาประหยัดแล้วค่ะ
เข้าร่วมโครงโครงการอาหารดีโรส Rosemary